สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน ลาบปลาดุกอีกแล้วมีพริกหอมแล้วเม็ดน้อยๆพี่น้องเผ็ดๆอ่ะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะมากินนำกันเลยจ้ะ มีข้าวเหนียวนะมื้อนี้ <laughs> จินหนึ่งข้าวเหนียวบ่หลายมื้อนี้ นี่ข้าวเหนียว สิเหลียวบ่เห็นผักก็จะมีผักคาวตองรากชูแล้วก็แตงมีถั่ว มีแตงมีมะเขือ แล้วก็มีราก อันนี้ผักคาวตองอันนี้รากชูนี่ผักคาวตองกับรากชูคนละผักคนละอย่างคนละรากนะจ๊ะ กินกับลาบ มากินกันเลยจ้า กินอยู่ครัวคือเก่าจ้าเสียงดังนิดนึง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเลยแต่ว่าจินหนึ่งว่าหลายมื้อนี้ กินมากินรากข้าวตองกินผักข้าวตองกิน ลูกต้นชูผักมื้อนี้จินมีแค่นี้นะคะเด้อ มากินกันเลยค่ะ บางคนเอาไปตำน้ำพริกก็ได้ กินเป็นกินอ่ะกินเป็นเพราะมน <laughs> มนชีวิตคนไทยในต่างแดนพากิน เนี่ยรากผักคาวตอง มันก็จะคาวๆถ้าคนมัก เพิ่นก็ว่าแซ่บ รากชูเนี่ยรากชู ลาบปลาดุกมันๆเลยพี่น้องหอมกับขวา โหเมื่อวานไฟไหม้โรงงานพี่น้องจินกะ ออกจากบ้านไปเลยเพิ่งจะเข้ามานี่น่ะ ออกไปอยู่นู้นเซี่ยงกงพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> ย่านมันระเบิด อยู่บ้านจินน่ะมองเห็นเลยเหลียวเห็นเลยควันดำปื๊ดเลยพี่น้อง รัศมี5 กิโลเนี่ยบ้านจินอยู่5 กิโล ต้องออกไปเลย ย่านไหม <laughs> เจ้านายพาเก็บกระเป๋าออกไปเลยตั้งแต่เมื่อวานนะพี่น้อง ทีนี้ตอนค่ำๆก็เลยเข้ามาสถานการณ์เขาดีขึ้น ข่าวตอง ผักข้าวตองปลูกเองงามงามพี่น้อง งามเลยเด็ก ผู้ใดอยู่ใกล้ๆกินมาเก็บไปกินเด้อจ้า มะเขือ ผักหลาย กินกับลาบกินกับจุตับเหมือนมนแต่ว่าจินไม่กินจุตับหรอก มันจะแซ่บ แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวก็นึ่งมันฮ้อนเลย ลาบปลากระเฮ็ดใหม่ๆ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน รากขาวๆเลย ตอนนี้ไฟไหม้สถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วนะพี่น้องเนาะคิดว่า ย่านเนาะจ้ะ เก็บกระเป๋าเลย <laughs> ย่านมันระเบิดอีก จินแลนก่อนเลย ซอยในบ้านวินมิวเมื่อวานกินอยู่อะ เงียบเซเว่นเซเว่นปิดแฟมิลี่มาร์ทปิดหมดเลยจ้ะเงียบมาก <laughs> เขาก็หนี รัศมี5 กิโลเนาะก็ต้องหนีออกจากบ้าน เพื่อมันระเบิดมาอีกโอ้ยตายเลย <laughs> อิ่มแล้วจ้า ลาบปลาดุกสำหรับคลิปลาบปลาดุกข้าวเหนียวนะจ๊ะ กินกับรากชู ผักคาวตอง แล้วก็ยอดผักคาวตอง สุดยอด มีบะเขือมีแตงน้ำจ้ะนะ กินไปอิ่มแล้วเนาะจ้าเนาะจังใดกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้จินเด้อช่องน้อยๆนี่เป็นกำลังใจให้จินเด้อค่ะเด้อพ้อกัน คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะไปละค่ะ